ที่สิบหก อันว่าว่าสิบ่ได้ไปอีกหั้นนะปู่เลยว่าปู่ภูมิเพิ่นก็อยากให้ไปว่าซั่นพวกพ่อสิพาไปวันที่สิบหกวันที่สิบหกช่วงเช้าๆ
ตั้งให้เราไป
ทันบ่พอแต่คือบ่มาพี่บ่มุม
ครับ
ไปบ่
เอานะครับผมเป็นไงเนาะครับในงวดที่ผ่านมา
ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะปู่เราก็ให้ตัวใดก็เป็นห้าสองสามบ่
ห้าสองสามกับอ่า
ห้าสองสามกับห้าเจ็ด
เจ็ด
จ้า
เอ่ออยู่วัดป่าโนนจำปาบัดนี้บัดนี้ปู่ปู่เที่ยวไปหาเลาปู่รถเททองนี่ล่ะ
ไปละ
ครับ
มื้อนั้นเอาเอาปัจจัยไปถวายเพิ่นไปกับน้องเบียดนี่ล่ะ
จ้า
ไปบัดนี้ปู่เลยว่าโอ้ยมื้อคืนพอดีปู่นิมิตฝันว่าซั่นฝันเห็นน้องเบสว่าซั่นเขามาแต่งงานคนหลายหลายอยู่บ้านหอมหวนนี่ล่ะคนเต็มอยู่ว่าซั่นเลาว่า
ครับ
ไปจัดงานเลยก็นิมนต์ปู่ไปนำว่าซั่นปู่เลยถามค่าดองเท่าใดร้อยห้าสิบว่าซั่นเลาว่า
ร้อยห้าสิบ
เออร้อยห้าสิบโอ้ยค่าดองอิหยังมาหน่อยแท้แล้วศูนย์ว่าซั่นเลาว่าอาจัดงานคนเต็มอยู่เด้บ้านหอมหวนบ้านเลขที่เท่าใดเราถามบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นั่นน่ะ
อืม
นี่ล่ะนี่ที่พวกไอ้เบสถือกับตัวนี้ล่ะ
จ้า
ครับผมทีนี้เห็นว่าคุณเบียดเนาะ
ก็ละซื้อ
จ้า
จ้า
มีโชคเท่าไหร่เนาะครับงวดที่ผ่านมา
แปดหมื่นจ้า
แปดหมื่น
ได้แปดหมื่น
โอ้แปดหมื่นนะครับ
ก็ซื้อทั้งอันห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ
ห้าศูนย์ ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะผู้เพิ่นได้โชค
จ้าปู่ก็ฝันบัดนี้เจ้าของก็ฝันก่อนสิไปหาปู่
ครับ
ก็ฝันว่าอั่นได้จูงผู้เฒ่าข้ามทางแล้วสิจ้างเพิ่นห้าพันว่าซั่นในความฝันหั้น
อืม ครับ
จ้าบัดนี้ปู่ก็คือเว้าตรงกันแท้น้อบัดนี้ไปหาปู่ปู่ก็เลยบอกว่าน้องเบสแต่งงานร้อยห้าสิบว่าซั่น
ครับ
ก็ละห้าศูนย์ศูนย์ห้าบ้านก็ว่าแต่งก็แต่งอยู่บ้านแม่ทรงแม่หอมหวนก็
ครับ
ซื้อห้าเจ็ดกับเจ็ดศูนย์นำเนาะ
ครับ
<laughs> แล้วได้ทั้งบนแต่ละเข้าทั้งบนทั้ง
ก็เขาเลยเขาบนล่าง
ได้เอาแสดงว่าได้ทั้งบนทั้ง
ล่าง
เออ
ล่าง
จ้า
ลอตเตอรี่เพิ่นได้สี่ใบ
งวดลอตเตอรี่ได้อีกหมื่นหนึ่งจ้า
โอ้ตัวเลขหมื่นหนึ่ง
จ้าก็ละได้อีกหมื่นหนึ่งสิแม่นว่าปู่มาบอกนั่นล่ะเนาะเราก็ได้บอกกล่าวถ้าโชคถ้าหมานลูกก็สิได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำปู่
ช่วง
ครับ
เพิ่นก็ลาสิมาบอกติเพิ่นมาเข้าฝันบอก
ก็เอะใจเด้เนาะเบียดช่วงช่วงเที่ยงๆล่ะคิดพ้อแหมซื้อเลขตัวอื่นหมดแล้วปู่ปู่มาเน้นเจ็ดห้าเนาะ
ก็เอะใจอยู่เดะ จ้า บัด บัดนี้ลืมเจ็ดศูนย์บัดนี้
อืม
โอ
แล้วเอ้าเลขเจ็ดศูนย์เราทันได้ซื้อว่าซั้นเราซื้อแต่ห้าเจ็ดเอาเจ็ดศูนย์นำว่าซั้นก็เลยได้เอาเจ็ดศูนย์นำก็อีก
้ ครับ
<laughs> เพิ่มอีก
เลยได้เติมกัน
แล้วได้เติม
แสดงว่าได้เกือบแสนด้วยนี่เห็นบ่
<laughs> แล้วก็แปดหมื่นล่ะค่ะ
แปดหมื่นบ่สรุปแล้วแปดหมื่นเนาะ
จ้า จะแปดหมื่น
อ่าแปดหมื่น
จ้า
แล้วแล้วในส่วนมื้อนี้นะครับเห็นในพิธีตอนในช่วงเช้า
ในช่วงเช้ามื้อนี้ก็คือปู่ก็บอกแล้วว่าอั่นหยังก็
ครับมื้อนี้
ฮะ
บน
อิหยังก็เก้าเก้าสามเจ็ดบ่
เก้าสามเจ็ด
เป็น
ล่างก็
เก้าสามเจ็ดกับสี่แปด
เออล่างสี่แปดจ้าล่างสี่แปด
เพิ่นก็บ่ว่าลางดอกเพิ่นว่า
อืมสี่แปดเก้าสามเจ็ดกับสี่แปดเลขสองตัวสี่แปด
เออเพิ่นว่าเลขสองตัวกับเลขสามตัว
ครับ
ก็ซื้อบนล่างกลับนำล่ะเนาะห่าเที่ยมันไปออกบน <laughs> หาปู่ให้โชคก็ก็ซื้อบนล่างนำหั้นล่ะจ้า
เก้าบนล่างว่าติ ลองเบิ่งเสี่ยงเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งเสี่ยงเบิ่งจ้า
เบิ่งเป็นแนวทางไปซั่นละห่างเทื่อมันผูกเนาะมันโศกมันหมาน
อืม ค่ะ
แต่แต่ที่จริงเพิ่นปล่อยเพิ่นปล่อยมันก็บ่ตรงปานใดดอกแต่ว่าเพิ่นเอาความเว้าห่าเที่ยบางเที่ยบางทีก็เป็นความเว้าปู่เพิ่นอาจสิจั่งใดคือเสี่ยจวนจั่งซี้มื้อนั้นเสี่ยจวนเพิ่นมาเนาะเพิ่นมาก็มาให้สัมภาษณ์เจี๊ยบอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็ฝันเพิ่นฝันว่าเพิ่นซื้อเลขล่างว่าซั้นศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่งมันเลยออกศูนย์เก้าเพิ่นเลยถูกบัดนี้บนเพิ่นเลยว่าฝันเห็นอันเจ็ดศูนย์เลาซื้อเจ็ดศูนย์ว่าซั้นห่าออกออก
ครับ อืม ของยาง
ห่าออกออกศูนย์
ครับ
เจ็ดแปดว่าซั้นเลาว่าเสี่ยจวนเดะว่าศูนย์เจ็ดแปดอ้าวกูคือซื้อแต่เจ็ดศูนย์ว่าซั้นบนเลาว่างวดก่อนเดะเนี่ย
งวด ครับ
พอดีเพิ่นก็เลยถูกบัดเลาก็เลยว่าเลาก็เลยออกคลิปนั่นล่ะเลาก็เลยเว้าว่าเจ็ดศูนย์ย้านแม่นบนอยู่เลาว่าเจ็ดศูนย์อาจสิเป็นบนบัดนี้เลาเลยว่าคันถูกคันโชคคันหมานลูกก็สิมาเฮ็ดคือเก่าเด้อปู่เลาก็เว้าอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็เลยมาเลี้ยงหัวหมูเลี้ยงอาหารการกินปู่นี่ล่ะเพิ่นได้บ่แม่นล้านกว่าบ่งวดนี้ก็ได้
เสี่ยจวนนั่นบ่ครับ
จ้า
มื้อนี้เพิ่นสิมาบ่ครับแม่บัดนี้
อันมื้อนี้เพิ่นติดธุระค่ะเพิ่นเลยก็เลยบ่ได้มาเพิ่นว่าสิมาวันที่สิบวันที่สิบเพิ่นจั่งสิมาเว้าสู่ฟังดอกว่าซั้นว่าความฝันแต่เพิ่นฝันได้แล้วว่าซั้น
เพิ่นเพิ่นฝันแล้วแต่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มา
จ้า จ้าเพิ่นเพิ่นติดธุระ
โอ้เสียดายเนาะ
แต่ว่าเพิ่นนัดเพิ่นนัดว่าวันที่สิบนัด เอฟ ซี น่ะวันที่สิบว่าซั้นว่า
สิบสิฮอดนี่บ่ครับผมฮอดวันพระ
จ้าสิบสิฮอดนี่ล่ะเพิ่นว่าสิมานี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นก็มาบนมาบาปู่อยู่เพิ่นก็มีแนวเว้าของเพิ่นอยู่ล่ะเพิ่นสำเร็จเพิ่นก็มาแก้บนแก้บานะเสี่ยจวนก็ได้ตรงคักเจ็ดศูนย์จั่งซี้คือปู่คือปู่รถเททองนี่เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับผู้นี้ฝัน
ครับ
จ้า
ว่าค่าดองร้อยห้าสิบมันก็ออกศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
แล้วก็จัดงานอยู่นี่ซั้นบ้านเลขที่แม่แม่ครูก็ห้าเจ็ดศูนย์
ครับ
มันก็เลยเข้าทั้งบนทั้งล่างผู้ใดก็ได้
งวดงวดวันหนึ่งที่ผ่านมา
จ้า
จ้าจ้าผู้
นี่
งวดวัง
ใดก็ได้
งวดที่ผ่านมา
ลูกชายลูกไผ่ได้อันแล้วก็เบสได้จั่งซี้ล่ะค่ะ
โอ้สาธุดีใจนำ เอฟ ซี นะ
เออ
จ้า
ครับแม่ครับถ้าเกิดว่าเขามี เอฟ ซี อยากสิโทรมาหาแม่นี่แม่มีเบอร์โทรบ่ครับผม
ก็มีอยู่ค่ะ
ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ครับโทรมาปรึกษาโทรมาอิหยังก็ได้เนาะหลายอย่างเนาะ
ค่ะได้ค่ะอยากมาปรึกษาอยากมาบามาบนปู่ก็ได้ค่ะเพราะว่าบางเทื่อบางทีผู้ลางคนก็บ่มีทางออกจั่งซี้นะบ่มีทางออกว่าสิแก้จั่งใดน้อปู่เฮ็ดจั่งใดก็บ่มีโชคมีลาภเพิ่นก็เบิ่งให้ได้แล้วก็หาวิธีแก้แต่เพิ่นเพิ่นชี้แนะทางซื่อซื่อแต่เพิ่นบางเทื่อบางทีเพิ่นก็บ่รับแก้ให้จั่งซี้นะคะ
อ๋อ
คือบะบางเทื่อบางทีดวงเรามีเคราะห์จั่งซี้นะเพิ่นก็แนะนำเออไปเฮ็ดสังฆทานนำวัดนำวาเพิ่นก็แนะนำไปจั่งซี้ล่ะค่ะแล้วก็วันที่สิบหกนี่คือปู่เพิ่นก็อยากให้ไปช่วยสร้างวัดป่าโนนจำปาเนาะเพิ่นขาดหลายอย่าง
ครับฝากเอฟซี
ขาดหลายอย่างบัดนี้ศาลาเพิ่นก็บ่ทันแล้วเหลือกระเบื้องเพิ่นอยากติดอั่นหลังคาก่อนน่ะแหมหลังคาศาลา
เลยครับ ครับ
ศาลาเพราะว่าฝนตกมันรั่วฝนตกมันเปียกหมดนั่นล่ะเลาว่าเวลา ลูกศิษย์ลูกหามาเข้ามาก็ยากว่าซั้นบ่แล้ว อันนี้ก็อยากได้ก่อนว่าซั้นปู่ว่า คันเป็นไปได้เพิ่นก็ผู้ลางคนก็ร่วมถวายนำแผ่นหนึ่งก็สี่ร้อยสี่สิบ
อืม
สี่ร้อยสี่สิบว่าซั้นอยากอยากได้ของดีนำปู่เดะผู้ลางคนก็โทรมาเฮ็ดจั่งใดเออแม่หอมว่าซั้นของดีเพิ่นมีผ้ายันต์ปู่ปู่ย่าศรีสุทโธนั่นล่ะ
ครับ
แล้วก็ก้อนหินมันผุดขึ้นมาแหม
ครับ
เป็นก้อนหินผุดขึ้นมาขึ้นมาจากวัดเพิ่นเพิ่นเลยว่าบู อั่น บูไปบูชาก็ก็ อั่น เพิ่นให้คนละเก้าก้อนจั่งซี้นะค่ะ
ก็ติดต่อผ่านมาทางเบอร์แม่นี่ล่ะเนาะ
จ้าผ่านมาทางแม่ก็ได้ เพราะว่าก็ อั่น ผู้ใดมีจิตศรัทธาแบบว่าอยากร่วมสร้างอยากได้ของดีจั่งซี้นะก็แม่ก็สิส่งไปให้ก็อยากร่วมทำบุญนำก็สิเฮ็ดต้นเงินไปถวายเพิ่นวันที่สิบหก
อันนี้ต้นเงินที่เห็นอยู่นี่สิไปถวายบ่ครับคือจั่งใดครับ
อันนี้ค่ะ เพราะว่าก็สิได้แบ่งไปวัดปู่เททองนำวัดป่าปู่เททองแล้วก็ไปวัดโนนจำปานำค่ะ
ครับอันนี้ส่วนหนึ่ง
เทิงใช้ในการในงานนี้นำค่ะ
โอ้ครับ
ให้ว่าสามจุดว่าเถาะไปได้เฮ็ดได้ปู่เพิ่นสั่ง
สายบุญเนาะแม่เนาะ
จ้าเพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดก็ได้เฮ็ดจั่งซั้นล่ะเพิ่นก็แนะปู่ชีผ้าขาวนี่กับปู่ตาพาไปก็สิได้ไปวัดโนนจำปาก็ได้เพิ่นก็ว่าไปไปช่วยเพิ่นช่วยเพิ่นสร้างจั่งซี้นะจั่งซั้นลูกศิษย์ลูกหาสายบุญเพิ่นก็บ่รู้เนาะคันบ่ไป
ครับ แม่น
ไปแล้วเราไปเห็นหลายอย่างเกิดศรัทธาอยากสร้างจั่งซี้นะ
ครับ
ให้ว่าหลังคาปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาก็บ่ทันแล้วเพราะว่าเพิ่นฮอดแต่เอาเข้าไปหว่างวันที่สิบเก้ายี่สิบนี่ล่ะค่ะ
อืม
บัดนี้เลขเพิ่นก็ปล่อยบ่ทันเข้าเนาะเว้าเว้าก็เว้าเพิ่นก็ผู้ลางคนก็อยากร่วมสร้างแม่นบ่ถูกเลขจั่งซี้ก็อยากไปช่วยสร้างจั่งซี้นะก็มีสิบบาทซาวบาทก็ช่วยกันไป
ครับ ตามแรงศรัทธาเนาะตามกำลังเจ้าของ
ค่ะตามแรงศรัทธานี่ก็บางเที่ยบางทีแม่ครูก็ห่าเที่ยบ่ทันมีโชคมีหมานก็นี่ล่ะร่วมกันนั่นล่ะกับลูกกับหลานก็นำไปถวายเพิ่นซื้อถ้วยซื้อชามซื้อน้ำซื้อหยังไปถวายหั้นล่ะเพิ่นก็ขาดหลายอย่างไปเห็นมันมันวัดป่าเนาะมันไกล
จ้าร่วมกัน จ้าเป็นวัดป่าเพิ่นทัน
ครับ
ไฟก็บ่ทันมี
เอาเอาย้ำเบอร์โทรอีกเทื่อหนึ่งนะครับแม่ครับ
เพิ่นทันได้มีหยังหั้นน่ะ
เอฟซี
จ้าเบอร์โทรก็ศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
เพิ่นเบิ่งอยู่ ครับผม ครับ
ศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ครับโทรมาได้เลยเด้อของแม่ครูแม่หอมหวนโดยตรง
จ้า จ้าโทรมาปรึกษามาคุยเบิ่ง
ครับ ครับเรื่องสายบุญ
เออบางเที่ยบางทีผู้ลางคนอยากร่วมสร้างแม่เอ้ยหนูมีห้าบาทสิบร่วมสร้างไปวัดป่าโนนจำปาอยากไปช่วยเพิ่นก็ก็โทรมาได้เพราะว่าแม่ครูก็สิเฮ็ดเป็นต้นเงินไปถวายเพิ่นร่วมกันนั่นล่ะ
ครับ
ร่วมกันไปถวาย
ครับสุดท้ายท้ายสุดครับคุณแม่ครับผมมีหยังฝากถึงกับพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญแหน่ครับผม
ค่ะก็อยากฝากว่าคันผู้ใดอยากร่วมทำบุญนำเนาะค่ะสิเป็นวัดปู่เททองหรือว่าวัดป่าโนนจำปาก็ติดต่อมาได้ค่ะติดต่อทางแม่ครูก็ได้ผ่านแม่ครูก็ได้หรือว่าผ่านจาก
แอดมิน
อันในแอดมินก็ได้ค่ะ
ครับผมครับก็ถ้าชอบก็ขอบคุณแม่หอมหวนนะครับเด้อนะครับสาธุครับผม
ค่ะได้คือกัน ค่ะจ้า ค่ะค่ะสาธุสาธุมีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะเด้อ
ครับสา